สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนึงนะครับ ผม Yohan Arch เจริญศรีพิบาลคริสตจักรแฮปปี้ร็อกนะครับ วันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันในพระคัมภีร์ลูกาบทที่ 18 ข้อ 1 ถึงข้อ 7 นะครับ
พระองค์ตรัสคำอุปมาเรื่องหนึ่งให้เขาฟัง เพื่อสอนว่าคนทั้งหลายควรอธิษฐานอยู่เสมอ ไม่อ่อนระอาใจ พระองค์ตรัสว่าในนครหนึ่งมีผู้พิพากษาคนหนึ่งที่มิได้เกรงกลัวพระเจ้า และมิได้เห็นแก่มนุษย์ ในนครนั้นมีหญิงม่ายคนหนึ่งมาหาผู้พิพากษาผู้นั้น พูดว่า ขอให้ความยุติธรรมแก่ข้าพเจ้าในการสู้ความเถิด ฝ่ายผู้พิพากษานั้นไม่ยอมทำจนช้านาน แต่ภายหลังเขานึกในใจว่า แม้ว่าเราไม่ยำเกรงพระเจ้าและไม่เห็นแก่มนุษย์ แต่เพราะแม่ม่ายคนนี้มากวนเราให้ลำบาก เราจะให้ความยุติธรรมแก่นาง เพื่อไม่ให้นางมารบกวนบ่อยๆ ให้เรารำคาญใจ และองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า จงฟังคำที่ผู้พิพากษาอธรรมนี้ได้พูด พระเจ้าจะไม่ทรงประทานความยุติธรรมแก่คนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้ ผู้ร้องถึงพระองค์ทั้งกลางวันกลางคืนหรือ พระองค์จะอดพระทัยไว้ช้านานหรือ
ครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราในวันนี้อีกครั้งหนึ่งที่เราจะเข้าใจน้ำพระทัยพระองค์ขอพระเจ้าเปิดเผยพระวจนะพระองค์ ที่จะสามารถให้เรานำไปใช้ในชีวิตเราได้ เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน ครับเรื่องนี้เป็นคำอุปมานะครับแต่ว่าเราเห็น จุดประสงค์ในการพูดเรื่องนี้อยู่ในคำพูดที่พระเยซูคริสต์บอกนะครับพระองค์บอกว่าพระองค์ต้องการสอนเราเรื่องการอธิษฐานอยู่เสมอโดยไม่อ่อนระอาใจนะครับ พี่น้องเชื่อว่าวันนี้พระเจ้ากำลังพูดกับเราเรื่องการอธิษฐานใช่ไหมครับแล้วก็ย้ำลงไปมากกว่านั้นก็คือว่าอธิษฐานแบบที่ไม่อ่อนระอาใจนะครับเรามาดูด้วยกันนะครับว่าอธิษฐานไม่อ่อนระอาใจคืออะไรครับพระเยซูคริสต์เล่าเป็นเรื่องนะครับเรื่องนี้มีใครบ้างครับ มีผู้พิพากษาคนหนึ่ง และก็มีหญิงม่ายคนหนึ่งนะครับเราเห็นได้ว่าบทบาทแตกต่างกันมากครับผู้พิพากษาใหญ่โตใช่ไหมครับหญิงม่ายดูแล้วตัวเล็กนะครับ เราเห็นว่าผู้พิพากษามีหน้าที่อะไรครับ ให้ความยุติธรรมนะครับส่วนหญิงม่ายก็มีหน้าที่อะไรครับ ก็คงจะเป็นคนที่ ควรจะได้รับความยุติธรรมใช่ไหมครับเพราะว่าเขาเป็นหญิงม่ายเขาเป็นคนที่น่าสงสารนะครับ เราเห็นว่าหญิงม่ายคนนี้มาขออะไรครับ ขอสิ่งที่เขาควรจะได้นะครับจากคนที่ควรจะให้ใช่ไหมครับ ผู้พิพากษาควรจะให้ความยุติธรรมแต่เนื่องจากผู้พิพากษาคนนี้เป็นคนยังไงครับ พระคัมภีร์ใช้คำว่าเป็นคนไม่เกรงกลัวพระเจ้าไม่เกรงกลัวมนุษย์นะครับแล้วก็พระเยซูใช้คำว่าเป็นคนอธรรมนะครับดังนั้นเราเห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนที่น่าสงสารมาขอความยุติธรรมจากคนที่ไม่ใช่ว่าให้ความยุติธรรมง่ายๆนะครับ แต่ว่าพระคัมภีร์บอกงี้ครับว่าผู้พิพากษานั้นก็ไม่ยอมทำช้านานเลยนะครับใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งนะครับช้านาน แต่แม่ม่ายคนนี้ก็เป็นไงครับไม่หยุดที่จะขอครับ พระคัมภีร์ตรงนี้กำลังบอกแล้วครับว่าแม่ม่ายคนนี้กวนใจผู้พิพากษานะครับหมายความว่าไม่หยุดที่จะขอแล้วก็กวนใจด้วยนะครับ ผู้พิพากษาถูกกวนใจในที่สุดเขาพูดยังไงครับเขาบอกว่าเราจะให้ความยุติธรรมแก่นางนะครับ แสดงว่าการกวนใจนี้ได้ผลนะครับสำหรับผู้พิพากษาที่เป็นคนไม่ยุติธรรมใช่ไหมครับและผู้พิพากษาคนนี้บอกว่าเราจะให้ความยุติธรรมแก่นางเพื่อมิให้นางมารบกวนบ่อยๆให้เรารำคาญใจนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้พระเยซูคริสต์เจตนาสอนอะไรบางอย่างเรานะครับ คุณคิดว่าพระเยซูคริสต์กำลังสอนอะไรครับพระองค์สรุปอย่างนี้ครับว่าจงฟังคำพิพากษาอธรรมคนนี้ที่พูดไว้ พระเจ้าจะไม่ประทานความยุติธรรมแก่คนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้ ผู้ที่ร้องถึงพระองค์ทั้งกลางวันกลางคืนหรือ คำถามสองคำถามครับว่าพระองค์จะไม่ให้ความยุติธรรม กับคนที่ร้องถึงพระองค์ทั้งกลางวันกลางคืนหรือ และอย่างที่สองคือพระองค์จะอดพระทัยไว้ช้านานหรือ นะครับผมคิดว่าพอเราเปรียบเทียบพระเจ้ากับผู้พิพากษาเราจะรู้ทันทีครับว่าไม่เหมือนกันเลยนะครับพระเจ้าเราเป็นผู้ทรงความยุติธรรมนะครับพระองค์จะให้ความยุติธรรมกับทุกคนที่ร้องขอนะครับแต่พระองค์ถามว่า ถ้าเกิดสมมุติว่า เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับพระองค์เนี่ยพระองค์จะอดพระทัยไว้นานหรือ พระองค์จะไม่ตอบเราหรือถ้าเราร้องแบบนั้นนะครับ ดังนั้นคำตอบเรามีอยู่แล้วใช่ไหมครับ พี่น้องน่าจะรู้ว่าพระเจ้ากำลังพูดอะไรกับเรานะครับวันนี้ พระองค์กำลังบอกว่าให้ดูตัวอย่าง ผู้หญิงม่ายสิ เขาอธิษฐานถึงเขาขอต่อผู้พิพากษาในสิ่งที่เขา ควรจะได้นะครับ และผู้พิพากษานั้นขนาด สิ่งที่เขาควรจะได้ไม่ให้นะครับ แล้วลองคิดดูว่าถ้าเราอธิษฐานต่อพระเจ้าของเรา ในสิ่งที่เราร้องขอพระองค์ครับขอความยุติธรรมขอพระองค์ช่วยเหลือเราขอพระองค์ดูแลในหลายๆอย่างที่เราร้องขอพระองค์ทั้งกลางวันกลางคืนคุณคิดว่าพระเจ้าจะอดพระทัยไว้นานหรือ นะครับคำถามนี้คุณน่าจะได้คำตอบ ในสิ่งที่คุณกำลังร้องขอคุณน่าจะได้รู้ท่าทีของคุณในการที่จะอธิษฐานและคุณน่าจะรู้ว่า ระยะเวลาที่คุณรอคอย กับการที่คุณอธิษฐานกับพระเจ้านั้นควรจะทำอย่างไรบ้างนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าพูดกับเรานะครับแล้วก็พระเจ้าก็พูดกับคุณในเช้าวันนี้ในเวลานี้ด้วยนะครับนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่เราเองจะได้ คิดใคร่ครวญถึงสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเรานะครับให้เราสงบใจและอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับท่าทีที่เรารู้ว่าพระองค์ทรง ความยุติธรรมและพระองค์จะประทานความยุติธรรมแก่ทุกคนที่ร้องขอโดยเฉพาะเราที่ร้องขอต่อพระองค์ทั้งกลางวันกลางคืนพระองค์ค่ะเราเชื่อว่าพระเจ้าจะประทานความยุติธรรมให้กับเราในเร็ววันในสิ่งต่างๆที่เราเองได้ขอต่อพระองค์โดยเฉพาะเราบางคนที่กำลังลำบากยากเข็ญเป็นเหมือนแม่ม่ายพระองค์เจ้าข้าเราขอพระองค์ทรงโปรดให้กำลังใจเราให้เรารู้ว่าการอธิษฐานโดยไม่อ่อนระอาใจคือสิ่งเหล่านี้ที่เราจะทำด้วยกันเราอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมนเอเมนครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ